สวัสดีครับทุกท่านครับ ที่นี่คือวัดอุดรหนองสัง ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ นี่เป็นพระอุโบสถนะครับ วันนี้มีงานฌาปนกิจศพของคุณหมอโอม นายจักรินทร์ ชวนีรนาถนะครับ ที่ฌาปนกิจสถาน วัดอุดรหนองสัง
จักรินทร์ เชาวนิรนาถเกิดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2517 ที่บ้านเลขที่ 22 หมู่ที่ 7 ตำบลช่องสามหมอ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของท่านผู้การไพฑูรย์ เชาวนิรนาถ และอาจารย์พินทวา เชาวนิรนาถ มีพี่น้องร่วมกัน 3 คน 1. ดร.วิศวัตร เชาวนิรนาถ ทำงานผู้จัดการวิศวกรรม บริษัท AIS มหาชนจำกัด 2. คุณจักรินทร์ เชาวนิรนาถ ผู้วายชน 3. นางสาวพัชราวดี เชาวนิรนาถ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ประวัติด้านการศึกษานายจักรินทร์ เชาวนิรนาถ คุณหมอโอม พ.ศ. 2524 ถึง 2528 เข้าเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 ที่โรงเรียนบ้านหนองแดงคุรุราชบำเพ็ญ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ปีพ.ศ. 2528 ถึง 2530 ศึกษาต่อระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 6 ที่โรงเรียนชุมชนบ้านโศก อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2530 ถึง 2535 ศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ที่โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2535 ถึง 2537 ศึกษาต่อระดับประกาศนียบัตรสาธารณสุขศาสตร์ที่วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดชลบุรี ปีพุทธศักราช 2549 ศึกษาต่อหลักสูตรอบรมข้าราชการที่ได้รับแต่งตั้งดำรงตำแหน่งที่มีเงื่อนไข กำหนดเป็นตำแหน่งในสายงานที่เริ่มต้นจากระดับ 3 ปีพุทธศักราช 2547 สำเร็จการศึกษาคณะสาธารณศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2555 ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาการจัดการสาธารณสุขมหาวิทยาลัย ราชภัฏชัยภูมิ ประวัติด้านการสมรส สมรสกับนางณภัส ชาวนิรนาถ สกุลเดิมจันทา ปฏิบัติงานที่ที่ว่าการอำเภอแก้งคร้อมีบุตรธิดา2 คน คือ 1. นางสาวภัทกร ชาวนิรนาถ ครูโรงเรียนบ้านหนองพอกกองศรี 2. นางสาวกัลยกร ชาวนิรนาถ นักวิทยาศาสตร์สังกัดกรมวิทยาศาสตร์บริการกรุงเทพมหานคร ประวัติด้านการรับราชการ 1 มิถุนายน 2537 บรรจุรับราชการที่สถานีอนามัยหนองสังในตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุข 2 ปีพุทธศักราช 2551 ปรับตำแหน่งเป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ ปีพุทธศักราช 2557 ดำรงตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสถานีอนามัยหนองสัง ปีพุทธศักราช 2558 ย้ายไปรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองศาลา ปีพุทธศักราช 2559 ถึง 2567 ย้ายกลับมาปฏิบัติในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ตติยาภรณ์ช้างเผือกไทย จักรพรรดิมาลา ประวัติด้านการเจ็บป่วย คุณจักรินทร์ เชาวนิรนาถปกติเป็นคนแข็งแรง ไม่เคยเจ็บป่วยไม่มีโรคประจำตัว ต่อมาในประมาณเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 ได้เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มทำให้กระดูกไหปลาร้าข้างขวาหัก เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลทางแพทย์ได้ตรวจวินิจฉัยพบว่าคุณหมอโอมมีภาวะเกล็ดเลือดต่ำ และยังพบว่า ตับมีภาวะผิดปกติมาก จนกระทั่งในวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2561 67 คุณหมอโอมมีเลือด ออกจำนวนมาก ทำให้เกิดภาวะช็อกหมดสติจึงได้ประสานงานจากโรงพยาบาลแก้งคร้อ แพทย์พยาบาลเจ้าที่มาตรวจชันสูตรพบว่าคุณหมอโอมเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน และท่านก็ได้จากภรรยาและลูกๆไปอย่างสงบรวมอายุได้ 50 ปี 6 เดือน ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคุณครูได้อ่านกลอนไว้อาลัยให้กับคุณหมอจักรินทร์ เชาวนิรนาถเชิญครับ
เป็นหมอหนุ่มรูปงามและนามเพราะ มีวาจาไพเราะเสนาะหู ทุกท่าทีท่วงท่าล้วนน่าดู ทุกชุมชนเชิดชูรับรู้คุณ เป็นหมอเก่งที่คอยช่วยคนป่วยไข้ เป็นหมอดีผู้มีใจใฝ่เกื้อหนุน เป็นหมอหนุ่มผู้มีจิตคิดการุณ คอยช่วยเหลือเจือจุนอบอุ่นใจ เป็นคุณพ่อผู้ปกป้องคุ้มครองลูก รักพันผูกครอบครัวกว่าสิ่งไหน หมอโอมรักลูกยิ่งเหนือสิ่งใด ตราบวันไหวไม่ลืมปลื้มนิรันดร์คุณหมอจักรินทร์ เชาวนิรนาถด้วยบทบาทคุณความดีที่สร้างสรรค์ด้วยบุญญาที่ได้ทำเกินจำนั้นสู่สุคติสวงสวรรค์นิรันดร์เทอญ
ผู้ประพันธ์นายพิเชษฐ์ พงษ์ชำนาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสังข์